สวัสดีค่ะวันนี้ครัวตามใจ by Nooyok จะพามาทำผัดกะเพราหมูสับกับไข่ดาวไข่นกกระทานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราจะนำพริกกับกระเทียมที่ตำละเอียดลงไปผัดในน้ำมันให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ผงชูรส ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเติมใบกะเพราลงไปค่ะ คลุกเคล้าพอใบกะเพราสุกนะคะ ไม่ต้องให้ใบกะเพราสุกมากเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผัดกะเพราหมูสับของเรา ทีนี้มาเริ่มที่ไข่ดาวไข่นกกระทาของเราค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทไข่นกกระทาของเราลงไปเลย เมื่อไข่สุกแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ แล้วก็มาเตรียมข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็นำผัดกะเพราหมูสับที่เราผัดเรียบร้อยแล้ว ตักราดข้าวไว้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ดาวไข่นกกระทาที่เราทอดสุกแล้วนะคะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดกะเพราหมูสับและก็ไข่ดาวไข่นกกระทานะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ เป็นเมนูง่ายๆ อร่อยนะคะ สามารถทำทานได้ในเวลาที่กระชั้นชิดนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการทำง่ายมาก ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวไข่นกกระทาของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามครัวตามใจ by Nooyok ด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ